สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน ก็นำมาดูเหรียญพ่อหลวง รัชกาลที่5นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา จุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง ใครมีก็เก็บรักษาไว้นะครับหายากนะครับเหรียญ ขออภัยนะครับมันลมพัดนะครับ ไม่รู้ลมอะไรนะครับลมแรง เอามาดูใหม่นะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ครับด้านหลังเหรียญ150 ปี แห่งวันพระบรมราชสมภพ 20 ธันวาคม 2546 นะครับ 10 บาทประเทศไทยนะครับชปร นี่แหละครับสวยสุดงดงาม 2546 นะครับ ครับ ต่อมาก็มาดูอีกหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญพ่อหลวงนะครับภูมิพลอดุลยเดช ปร จุฬาลงกรณ์ ปรนะครับ นี่นะครับ ผมนำมาให้ดูนะครับไม่ได้รับซื้อไม่ได้ไอ้นี่นะครับ นำมาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆใน YouTube ดูนะครับ มาดูด้านหลังเหรียญ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ4 กรกฎาคม 2542 นะครับประเทศไทย ร้อย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดู นี่แหละครับ125 ปีหรืออะไรนี่นะครับ ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ เหรียญที่สอง ก็มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญ พ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ ประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ลูกเสือแห่งชาตินะครับ การประชุมคณะ ลูกเสือแห่งชาติ นะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็ งานชุมนุมลูกเสือลูก ครั้งที่20นะครับพ.ศ. 2546นะครับ งานชุมนุมลูกเสือลูก ครั้งที่20สวยสดงดงาม มาดูอีกหนึ่งเหรียญ นี่ก็เป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับใครมีก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับเหรียญพ่อหลวง ทุกวันนี้ก็หายากเลยนะครับ เหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ เหรียญ10 บาท มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ นี่แหละครับ ประเทศไทย15 75 พรรษา10 บาท ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ประเทศไทย เหรียญพ่อหลวงนะครับ10 บาทก็มีตัวหนังสืออังกฤษ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็ รับเกียรติในการพัฒนา การช่าง เมือง ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ 2530